ทุ่งครองชีพ ตั้งอยู่ในตำบลนาปะขอ อำเภอบางแก้ว จังหวัดพัทลุง ในอดีตเคยเป็นที่นาปลูกข้าวผืนใหญ่ จนพูดกันว่า ข้าวบางแก้วสามารถเลี้ยงคนพัทลุงได้ทั้งจังหวัด รวมทั้งข้าวบางแก้ว ยังได้ชื่อว่ามีลักษณะรสชาติพิเศษ แตกต่างจากอำเภออื่นๆ แต่ต่อมาเนื่องจากปัญหาการบริหารจัดการนาและขาดเทคโนโลยีที่เหมาะสมในการทำนา จึงทำให้พื้นที่ส่วนใหญ่ของทุ่งครองชีพ ค่อยๆกลายเป็นนาร้าง สภาพดินเกิดการเสื่อมโทรม และหนุ่มสาวทิ้งนาไปทำอาชีพอื่น หากแต่วันนี้ ความเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญได้เกิดขึ้นเมื่อมีการจัดตั้งโครงการฟาร์มตัวอย่างอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ ในเนื้อที่ประมาณ 250 ไร่ของทุ่งครองชีพ
เรามีฟาร์มตัวอย่างมีสมเด็จนะครับ ที่จะทรงโปรดให้ตั้งฟาร์มตัวอย่างตรงนี้ เพื่อที่จะให้ประชาชนนะครับ ได้มาฝึกอบรม หรือว่าได้มาปฏิบัตินะครับ ปฏิบัติในส่วนของทั้งทฤษฎีและก็ส่วนของปฏิบัติ เพื่อที่จะเอาความรู้ตรงนั้นแหละทำให้เกิดประโยชน์กับตัวเอง
ท่านตรัสว่าข้าวสังหยดเมืองพัทลุงเนี่ย รับประทานแล้วอร่อย แล้วก็นุ่ม แล้วก็มีประโยชน์มากมายค่ะ ป้องกันโรคได้หลายอย่าง ชาวเมืองพัทลุงภูมิใจที่สุด แล้วก็ทำให้ชาวพัทลุงหันมาปลูกข้าว นิยมปลูกข้าวสังหยด อนุรักษ์ข้าวสังหยดพันธุ์พื้นเมืองอะค่ะ แล้วก็ตอนนี้หันมาปลูกกันเยอะ แล้วสร้างรายได้สร้างงานสร้างอาชีพให้แก่ชาวนาที่ยากจน
ข้าวพันธุ์สังหยด และผลิตภัณฑ์แปรรูปจากข้าวพันธุ์อื่นๆ อย่างที่เห็นนี้ นับเป็นเครื่องบ่งบอกได้ถึงความอุดมสมบูรณ์ของข้าวพันธุ์สังหยด และการพลิกฟื้นของถิ่นปลูกข้าวที่สำคัญที่สุดแห่งหนึ่งของภาคใต้ และที่นี่คือโครงการฟาร์มตัวอย่างอันเนื่องมาจากพระราชดำริแห่งแรกของภาคกลาง ซึ่งตั้งอยู่ที่บ้านหนองระหารจีน ตำบลท่าอิฐ อำเภอเมืองอ่างทอง จังหวัดอ่างทอง ด้วยพระมหากรุณาธิคุณ ได้พระราชทานฟาร์มตัวอย่าง ให้เป็นแหล่งสร้างงาน ให้แก่ชาวนาที่ได้รับความเดือดร้อนจากอุทกภัย ปี 2549 และที่นี่ยังเป็นธนาคารข้าวปลูกพระราชทาน โดยกรมการข้าวได้คัดเลือกเมล็ดพันธุ์ข้าวท้องถิ่นชนิดต่างๆ เพื่อเป็นเมล็ดพันธุ์พระราชทานให้แก่เกษตรกร นำไปพลิกฟื้นที่นาของตน โครงการฟาร์มตัวอย่างอันเนื่องมาจากพระราชดำริของภาคกลางแห่งที่สอง ตั้งอยู่ในพื้นที่บ้านยางกลาง ตำบลศรีบัวทอง อำเภอแสวงหา จังหวัดอ่างทอง ที่นี่เป็นแหล่งสร้างงาน เป็นธนาคารพันธุ์ข้าว และเป็นศูนย์การเรียนรู้เทคโนโลยีการเกษตรแบบใหม่ๆ ให้เกษตรกรชาวอ่างทอง ได้พบหนทางสร้างชีวิตที่ดีขึ้น
ปี 49 มันเป็นอ้อย แล้วก็น้ำมันท่วมฟาร์มเนี่ยเขามาก็เลยเปลี่ยนแปลงทำข้าวทำผักสวนครัวทำหลายๆอย่างพอกินพอใช้ แล้วก็เรียกว่าเอาให้พ่อให้แม่ได้กินมั่งอะไรมั่ง
ขออัญเจิญแม่โพสพจอมขวัญจงช่วยกันเลี้ยงโลกหื้อหายทุกโศกและโรคภัย ขวัญของแม่จงกลับมาจมแก้วแหวนเงินทองอันตั้งอยู่มากมายก่ายกองณ บัดนี้
พิธีบูชาแม่โพสพ ประเพณีสำคัญสำหรับชาวนา เพื่อทำขวัญและขอบคุณแม่โพสพ เป็นการสร้างขวัญและกำลังใจ ว่าข้าวจะงอกงาม ได้ผลผลิตอุดมสมบูรณ์ดีในปีนั้น ขณะเดียวกันด้วยพระมหากรุณาธิคุณ และการทรงงานของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ ก่อเกิดขวัญและกำลังใจ ให้ชาวนาสามารถพลิกฟื้นแผ่นดิน ให้เป็นอู่ข้าวอู่น้ำ กลับมาเลี้ยงชีวิตไทย ได้อย่างยั่งยืนและมั่นคงสืบไป